ครับผม นี่ตอนกลางคืน ลองดูครับว่า <laughs> ถ่ายวิดีโอกลางคืนเป็นไง <laughs> นะ เห็นอยู่
ไม่วาง เอาใส่ตะกร้า
กำลังตูมๆเลยครับ กำลัง นี่ครับ ไต่เห็ดกลางคืนนี่นะครับเนี่ย ไม่เคยถ่ายกลางคืนสักทีครับ ไม่เคยลงวิดีโอกลางคืนสักที ลองดูครับ เห็นเขาเข้ามาหากันกลางคืน เขาไต่กัน บ้า ลองดูสักหน่อยครับผม <laughs> ใช้ได้ ใช้ได้ครับ ชัดอยู่ มันยังไม่หมดเลย
ไหน
นี่ เปิดดิน นี่
ค้างดิน
หากลางคืนก็หากลางวันมันก็เป็นอีกแบบหนึ่งด้วยครับ กลางวันก็ใช้สายตาสักหน่อยนึง กลางคืนนี่ใช้ไฟช่วย นี่ นี่ นี่ครับ ถ้าเห็นเราก็เปิดใบไม้ออกครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่จะขึ้น
เปิดหลังนี่ดิ
นี่ครับ ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาครับ จะส่ายอีกนิดนึงเลยครับเนี่ย บางทีตาไปเห็นอันอื่นครับ มือก็เลยคาไปดา เนี่ยยังไม่หมดเลย ตอนนี้สองอัน ตอนนี้สอง
เปิดหลังยัง
เดี๋ยวเนี่ย แค่ไปก่อนเนี่ย สองดอก
เปิดไว้ตอนเช้าจะได้มาดู
ครับ หมดแล้วครับ ตรงนี้ ครับ จะมีอยู่เวิ้งนั่นเลยครับ
ไปค่ะ ไปแจ้ง
ไปต่อครับ เดี๋ยวถ้าเจอเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับเด้อครับ ครับผมก็เงียบครับตรงนี้ ได้หมู่เดียวนะครับ ได้นิดเดียวครับไม่ได้ ไม่ขึ้นเลยครับ หรือว่าส่องไม่เห็นก็ไม่รู้ <laughs> ครั้งแรก ครั้งแรกที่ถ่ายกลางคืน หรือว่ากลัวกล้องนี่คือไง เห็ดเลยไม่ขึ้น ได้หมู่เดียวครับ หมู่น้อยๆ ผัดได้จักถ้วยน้อยจานน้อยนึงเลยครับ เวิ้งเดียว ก็ทดสอบดูครับผม ทดสอบดูว่า ถ่ายลงคลิปกลางคืน มันจะเห็นแต่เขาถ่ายกันครับ เลยลองดู เลยมาลองดู ก็พอใช้ได้อยู่เนาะ แต่เห็ดไม่เห็นเลยครับ ออกจากป่านู่นมาก็ไม่เห็นเลยครับ ก็ต่างว่ามาทดสอบ ถ่ายคลิปกลางคืนดูนะครับผม ได้อยู่ดอกจานน้อยนึง ผัด ดินมันแข็งครับ เนี่ย เลาะฝั่งนี่ มันไม่นิ่ม มันไม่เป็นตาเกิด ตามจริงนี่ป่านี่เป็นป่าเห็ดโคกไข่ครับ เห็ดโคกไข่ เห็นยัง น่ะ ครับ มันเป็นป่าเห็ดโคกไข่ขึ้นครับผม ถ้าเห็ดปวก เห็ดปวก นี่ครับผม เห็ดโคกไข่ครับนี่ ดอกน้อย โอ้ เดี๋ยวนะครับเด้อ ปิดแฟลชจักหน่อยกันครับ เชิงสว่างไปหน่อยนึง ครับ สองดอกตรงนี้ ค่อยปรับแสงไปเรื่อย <coughs> ตามจริงป่านี่มันเป็นป่าเห็ดโคกไข่ครับ เห็ดโคนเห็ดปวกจะไม่ค่อยเห็นหรอก แป๊บนึง โอ้ย ติดหนามแกเอ้ย <laughs> นี่อีกดอกนึงครับ อันนี้บานแล้ว เดี๋ยวนะ ดอกใหญ่คัน เพิ่งเจอ ลมก็เชิงวอยๆ มา สงสัยฝนจะตกหรือเปล่า ฝนตกแล้วครับ จริงๆ เลยครับผม ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วครับ สงสัยจะได้ย้อนรอยแล้วครับผม เพราะว่าฝนลงเม็ดแล้ว ไฟก็เริ่มหรี่ลงแล้วครับผม ก็ได้กี่นาทีเนาะนี่ ได้ 3 นาที <laughs> ก็สงสัยคงจะได้ปิดก่อนแล้วครับผม ก็ขอบคุณครับที่เข้ามาติดตามดูนะครับผม ก็อย่าลืมนะครับผม กดไลค์กดแชร์นะครับ กดซับสไครบ์นะครับ กดติดตามให้ได้เด้อครับเด้อ ตู่ชัตเตอร์ Channel ครับผม หรือจะไปที่แฟนเพจก็ได้ครับ ลุงตู่ครับผม ชัตเตอร์โฟโต้ Channel นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับผม ก็จะพยายามนะครับ ว่างก็จะพยายามว่างให้ได้นะครับ จะหาคลิปทำคลิปนะครับ ให้บรรดานะครับพ่อแม่พี่น้องได้ดูกันนะครับ สำหรับลูกอีสานนะครับผม หลานย่าโมนะครับ ผู้บ่าวคนโก้นะครับ หากินเลาะบ้านเจ้าของครับ ไม่ไปไกลหรอกครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับ ก็ฝนลงเม็ดแล้วครับ ผมก็ขอยุตินะครับ การถ่ายทอดเรื่องราวนะครับ การไต่เห็ดกลางคืนนะครับ ให้กับบรรดาพ่อแม่พี่น้องนะครับ ไว้สำหรับเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม โอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ ครับ